สวย สิเฮ็ดผลงานบ่ เปลือกไอ้แตงโมเนาะ ครั้งแรกในชีวิต <laughs> เบิ่งนำกันว่าสิได้บ่ สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันค่ำๆแลงๆครับผม พามาหาอยู่หากินครับผม สันหาเลาะทุ่งนาครับผม สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับผม ทั้งใหม่ทั้งเก่า ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับผม มื้อนี้ก็สิมีเหยื่อมาดักหนูแนะนำครับผม เหยื่อใหม่นะครับผม ยังบ่เคยลองนะ ก็สิมาลองให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ ตรงกับเฮาก็สิบ่มีเหยื่อนะครับผม กับเพียวๆ นี่ กับยังบ่มีเหยื่อนะครับผม เฮาสิเอาเหยื่อใส่ครับผม เหยื่อล่อ แต่ยังบ่รู้ว่าสิได้ผลบ่ แตงโมนะครับผม เปลือกมันนะครับผม ที่เฮากินแล้วนะครับผม เปลือกแตงโม สูตรใหม่เลยนะครับผมนี่ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะครับผม ที่จะมาลองให้พี่น้องเบิ่งครับผม ให้ FC เบิ่งนี่แหละครับผม จะมีผลงานบ่ นี่หมายเขา หมายข้างคันคูนี่ครับผม มีป่า มีร่องน้ำครับ หนูสิพอมีโตอยู่บ่ ผมว่าน่าจะมีอยู่นะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาดักนำกันครับ งามอยู่เด้อครับพี่น้อง ทางงามอยู่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้ามืดนะครับผม ตี 5 55 นาทีครับผม มาเบิ่งมาลุ้นนำกันครับว่า เปลือกแตงโมจะมีผลงานบ่ครับผม เช้านี้ครับผม <laughs> รู้เลยครับผม ไปตามนำกันครับผม ว่าสิได้จักโตวะ 20 กว่าอันครับ แรกจะโดนไหมนะ พาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินอีกคือเก่าแล้วครับผม ยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศลั่นนะครับผม อยู่ดี แตงโมยังอยู่เฉยนะครับผม ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ว่าสิมีผลงาน เอ้า อหย่างนี้นกมันเป็นหยังตาย นกเขาใหญ่ <laughs> มื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับ ก็มาลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าสิกินบ่กินก็อีกเรื่องหนึ่งครับ แตงโมเปลือกก็ทดสอบเบิ่ง อ้าว หลังนี้โดนนะครับผม เรียบร้อยนะครับ โดนนะครับผม แตงโมทำผลงานนะครับ เปลือกแตงโมครับผม ไม่มีรอยแทะครับผม เรียบร้อยไปซะก่อน โดนครับ ตัวน้อยครับผม พอได้กินครับ 2 คะแนน 2 คะแนนผ่านไป มันมีขุยไม่อยู่นะ ลองเชือกตึงครับพี่น้อง เชือกตึงครับพี่น้อง เชือกตึง เรียบร้อยครับ โดนนะครับผม ใหญ่อยู่ ใช้ได้ครับผม เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ ใหญ่อยู่ โอ้โห ดูเชือกตึงเปรี๊ยะครับพี่น้อง ไม่ขี้ โอ้โห ขี้สดๆ ใหม่ๆ ครับผม โอ้โห เรียบร้อยครับผม อยู่นะครับผม ได้การครับ แตงโมได้การ ทรงเงียบ บ่ค่อยดีปานใดครับผม อ๋อ อยู่นะครับผม ไซส์สวยนะครับ หนึ่งแต้มนะครับผม อยู่ ไม่ลั่น สุดท้าย ได้ไหมหรือเปล่า สุดท้ายเงียบครับผม ไม่เข้าครับพี่น้อง เงียบกริบ <laughs> ถือว่าโอเคครับผม ได้หลายตัวอยู่ครับผม แตงโมใช้ได้อยู่นะครับผม ครับผม เช้ามืดเลยนะครับ 6 โมงยังไม่ครึ่งนะครับผม ผลงานครับผม พอได้อยู่ครับผม เมื่อคืนดักเสร็จแล้วก็เดินดูได้ไปสองนะครับผม เช้านี้ แต่ไม่ได้เอามารวมนะ รวมๆ แล้วแปดตัวนะครับ เปลือกแตงโมพอได้อยู่นะครับผม พอได้กิน โอเคครับผม เข้ามาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผม ฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ นะครับผม บรรยากาศครับผม โอ้ย ก็มาก็เย็นอยู่ครับผม หนาวโดนครับปีนี้เนาะ โอ้ หนาวโดนเติบอยู่ครับผม ปีใหม่มา เย็นครับผม มา พ้อกันใหม่โอกาสหน้าครับผม